กรรไกรไข่
เอามือค่ะ
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหม
ไข่ไข่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะกรรไกรอย่างเดียวค่ะกรรไกร สวัสดีค่ะพี่ข้าวและน้อง
หมูเค้กค่ะ
พวกเรามาจากช่อง funny Kids วันนี้เราจะมารีวิวอุนจิ
ข้างในนะคะจะเป็นลูกอมค่ะ มีเสียงด้วย ที่พิเศษยิ่งกว่านะ ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะคือ ข้างในแถมสติกเกอร์มาให้ตกแต่งรูปกุนจิ กุนจิ กุนจิ อุนจิ ตกแต่งหน้าตาของอุนจิให้ดูแอ๊บแบ๊วมากยิ่งขึ้นนะคะ แอ๊บหน่อย แอ๊บหน่อย งั้นอย่ารอช้าเลยค่ะเราจะมาแกะอุนจิกันค่ะ ดมก่อนนะคะเหม็นเปล่า
ไม่เหม็นค่ะไม่เหม็นเหมือน กรรไกรไข่
เอามือค่ะ
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหม
ไข่ไข่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะกรรไกรอย่างเดียวค่ะกรรไกร
กรรไกร แคบตัดเลยค่ะต้องค่อยๆระวังนะคะ เดี๋ยวจะไปโดนสติกเกอร์ขาดค่ะ
อุนจิแอบแบลมากเลยนะแถมสติกเกอร์มาด้วยอ่ะ แบบแบบซื้อมาจากร้าน seiya shop ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ
ว้ายไม่ได้ปิดค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นรูปกุนจิหัวโล้น หน้าปลาเปล่าหรือว่าโล้นนะคะ ง่ายๆคือโล้นค่ะ โล้นโล้นด้านหลังค่ะ ก็จะมีเจ้าตัวคล้ายๆพลาสเตอร์ค่ะ แต่สามารถเลื่อนได้ค่ะ นี่ค่ะเม็ดข้างในนะคะ ก็จะเป็นลูกอมค่ะ รูปร่างก็จะเป็นกุนจิจิ๋ว เดี๋ยวน้องเค้กจะลองมาเทให้ดูนะคะ เรามาดูเจ้าตัวฝั่งนี้มั่งก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ จะมีรูปชูสองนิ้ว ปากยิ้ม เขิน มีแบบวิงวิงวับวับตาข้างเดียว โบหมวก ลูกอม แล้วก็ตัวอักษรชี้ค่ะ มันคล้ายๆว่าตาค่ะ
เดี๋ยวพี่ข้าวนะคะจะมา แปะสติกเกอร์หน้าอุนจิก่อนนะคะ สติกเกอร์ก็เป็นดังรูปนี้เลยนะคะ ตัวอุนจิเนี่ยมันทำไมคะน้องเค้ก
หัวเธอค่ะ หัวร้อนเองค่ะ
พี่ข้าวสงสารมันนะคะ ก็อยากจะ
เติมแต่งหน้าตาค่ะ
ใช่ค่ะ เรามา แปะกันเลยนะคะ เริ่มจาก ตาก่อนละกัน เรามาแล้ว
ตา ตาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะพี่ข้าว
อายค่ะอาย
แล้วปากเหรอคะ เมา
เมาค่ะ
มาทูเมา
เดี๋ยวพี่ข้าวนะคะก็จะแปะโบแล้วก่อนหน้านี้นะคะพี่ข้าวก็แปะตาและหมวกไปแล้วนะคะแล้วก็โบ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปพี่ข้าวจะแปะ ปากค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ชีวิตดีดี สองนิ้วสองนิ้วด้วย นี่ น่ารักใช่ไหมล่ะ
เขินด้วย
แก้มแก้ม
อ้าว
โอ้ย วิงวิงอ่ะวิงที่สุดในโลกเลย ลูกอม อันสุดท้ายนะคะ วิงวิงค่ะวิงวิง เสร็จแล้วค่ะ เพียงแค่นี้นะคะหน้าตาอุนจิก็ออกมาน่ารักค่ะ
มีชื่อไหมคะ
มีชื่อค่ะน้องค่อยขอตั้งค่ะบิวตี้ค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือ แก้ว น้องเค้กเห็นแก้วไหมอะแก้วแก้ว เอาไปตอนไหนพี่ข้าวงงมากเลยเนี่ย
พอไม่เสียเวลานะคะเราได้แก้วแล้วค่ะก็ต้องเทกุจิเลยค่ะเดี๋ยวขอดูหน้าตาที่ข้าวแต่งนะคะ
น่ารัก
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 เราจะมาดื่มน้ำอุนจิกันนะคะวันนี้
เทค่ะ
ออกไหม อุ้ยเป็นอุนจิจิ๋วมากเอาเอา
อ่ะปอนค่ะ
น่ารัก
ดมกันเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นคล้ายๆกาแฟค่ะแต่ว่าเป็นกาแฟที่หอมหวานสมกับชื่อจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างมีสีชมพูเข้ม
ชมพูอ่อน
สีส้ม
สามสีค่ะ
ลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นคล้ายๆเจ้าตัวกุนจีจิ๋วค่ะเดี๋ยวเราจะหยิบมาให้ดูนะ
แป๊บแป๊บหยิบได้ไหมมันจิ๋วเกิน
นี่ค่ะอ๋อ เอาไปค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่นี่ นี่ค่ะ อืมจิ๋วมากเหมือนมีจุกเลยเลย กุจิมัดผม
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ
เกี่ยวค่ะ
ชมพูอ่อนค่ะ
มาเค้กแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่เข้าจะมาลองชิมนะคะ
น้องแค่ขอหยิบบ้างนะคะเงยหน้าไปบนฟ้า โอ้ยมือไม่ถึงอันนิ้วไม่ถึง
เป็นรสช็อกโกแลตค่ะข้างในนะคะ
สีชมพูเข้มค่ะ ชิมเลยค่ะ ไม่กันแสงตา จิ๋วมากอะ ติดขนตา อืม ข้างนอกค่ะจะ หุ้มด้วยช็อกโกแลตกรุบกรอบข้างในนะคะ เดี๋ยวเราต้องกัดนะคะคุณดูสีข้างใน
ข้างในเป็นช็อกโกแลตเลยค่ะ
จริงเหรอคะพี่ข้าว
ใช่ค่ะ พี่รู้สึกได้ พี่ชอบขนม
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงอะ
เป็นรสนมค่ะ โอ้แตกละเอียดเลยค่ะ
เอ๊ะ
อร่อย โอ้ย
<laughs> เจ้าตัวอุนจินี้นะคะ ข้างนอกนะคะเป็น ช็อกโกแลตกรอบๆค่ะ ส่วนข้างในนะคะเป็นรสนมหอมหวานมากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ซื้อที่ร้าน seiya shop ค่ะ
สรุปนะคะน้องเค้กให้คะแนนนะคะ ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมวิดีโอของพวกเราได้ทุกวันเลยค่ะ
เอาเพิกกินเลยค่ะ ติดตามไม่เข้าน้องหมูใครได้ที่ Facebook YouTube Funny คลิป
ขอตัวไปกินอุนจิจิ๋วก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สงสัยที่ หมดสงสัยแล้วค่ะว่ารสอุนจิเป็นยังไง
อร่อยมากๆเลย
ทำสนุกได้แล้วก็อร่อยได้ด้วย ไม่เบื่อค่ะ
อืม นมนี่ เป็นนมเลยอะ
อ้าวนมก็เป็นนมเหรอ
นมเป็นนมเลยค่ะ
ถูกต้องแล้ว มันน้องก็ต่ายเลย
อย่าบอกนะ อันนั้นรสชาติเหมือนเบียร์อันนี้รสชาติเหมือนขี้อะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
ไม่หรอก แต่ก็อาจจะใช่ โอ้ถ้ารสชาติเหมือนขี้ใครจะซื้อฮะ คิดหน่อยสิคิด คิดติ๊กตอกติ๊กติ๊ก ติ๊กตอกตอกติ๊กต่อไปทำสลามนะ ทำสลามถุงทองพี่ข้าวทำถุงเงินนะหนูทำถุงทอง ยี่
อ้าว แล้วไม่เนี่ยเหรอ ซอสพริกอะ
ไม่เอาเผ็ด เอาบ้างล่ะเอาสักห้าเดียว เต็มจะเต็มจะน้องเป็นน้อง นั่นดวงใจ สวยไม่ยอมเก่งใคร พี่ น่าจะทำแบบฉากหลังบ้างนะ ออกอ่ะเหมือนซอฟอะฉากหลังแบบตลกตลกอ่ะ
ยังไงอะ
ก็คือแบบถ่ายไปแล้วก็ไปเอาออกอ่ะ เป็นฉากหลังอ่ะ ก็คือเอา เอาเอาทุกวิดีโอมาทำฉากหลังอ่ะ อืม
ยังไงอะทำให้ดูหน่อยดิแบบไหนตลกตลก
ไม่ดูต้องไปดูซอฟปอม
เอาเค้กลองเต้นหน่อย
มีฉากหลัง เอาเต้นเป็นเพื่อนหนูหน่อย
ดูดิตัวเองสวยยัง
ดูก่อน ถ่ายอยู่วะ ตบเจ็บหน่อยสิ